เฮ้ยมันล้มมันล้มล้มล้ม มันเบรกแตกก็จังหวะนี้แหละงัดมันขึ้นไปเลยเรา combo ได้ สวย สวยเอาจังหวะนี้ ulti ได้เลย เอาละยิงเข้าไปตูมปานสายฟ้า สวัสดีครับ FreakingHARD ครับผม ตอนนี้อยู่ในเกม SD Gundam Battle Alliance นะครับผมก็จะมาต่อกันเป็น part ที่ 3 แล้วนะครับปะลุยเลยดีกว่าเราจะไปอย่างรวดเร็วนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีในส่วนของเนื้อเรื่องที่แบบว่ามันคุยกันยาวนานอีกนะฮะ เพราะนั้นจะรีบไป เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมเริ่มจับได้แล้วว่าด่านหนึ่งมันตกประมาณ 5-10 นาทีนะครับ อันนี้ไม่รวมที่ต้องอ่านในส่วนของเนื้อเรื่องที่ตัวละครมันจะออกมาบ่นนะฮะ ดีละคราวนี้แหละ เราจะช่วยแชงฮะไอ้เหี้ยกูจะอ่านไปแชงคูดว่ะแชงคิงดอมให้ได้ถึงคราวก่อนจะถูกกันดั้มปริศนาขัดขวางก็เถอะ คุณพี่ยูโน่ภารกิจจริงครั้งนี้ไม่ใช่ที่แซงคิงดอมหรอกนะ เอ๊ะ ก็เราจะแก้ไขประวัติศาสตร์ไม่ใช่เหรอ ก็ต้องปกป้องนิวพอร์ตซิตี้ที่เป็นเมืองหลวงเลย เวทีของคราวนี้คือเขตชายแดนเทือกเขาของแซงคิงดอมเป็นตอนที่ผู้แทน ลิลิน่าประกาศยุบอาณาจักรไปแล้ว ยุบอาณาจักรแซงคิงดอมก่อนที่พวกเราจะแก้ไขความผันผวนทำไม หรือภารกิจจะติด bug เปล่าๆ มันเป็นไปตามประวัติศาสตร์จริง บางครั้งขนาดของประวัติปรากฏการณ์ผันผวนก็ทำให้แกนเวลาคลาดเคลื่อนไปบ้าง ประวัติศาสตร์ต่อจากศึกนิวพอร์ตซิตี้ครั้งก่อน แล้วเราก็ต้องทำอะไรในเขตเทือกเขาล่ะ เราต้องคุ้มกันกันดั้มเอเปียนที่สู้อยู่คนเดียว คนขับคืออะไรไม่ชื่ออะไรฮีโร่ยุยเขากำลังฝืนตัวเองเพราะระบบของตัวหุ่นสถานการณ์น่าเป็นห่วงเราต้องพาเขาคนนั้นมาเจอกับวิงกันดั้มซีโร่อ๋อขับตัวแดงอยู่ต้องย้ายเครื่อง นักบินของซีโร่ก็คือผู้พันเซกเมอร์คิสคนที่เคยขับเอเปียนไงล่ะอ๋อ วิงกันดั้มซีโร่มีกันดั้มตัวใหม่โผล่มาอีกแล้วต้นแบบของกันดั้มทั้ง 5 เครื่องในปฏิบัติการ Operation Meteor ก็คือวิงกันดั้มซีโร่นี่แหละ คนที่จะขับซีโร่คือนักบินที่มี codename ว่าฮีโร่ยุยผู้นำที่ยึดมั่นในหลักการฝ่ายสันติเป็น mobile suit ที่สำคัญมากเลยสินะ ก็ว่าสำคัญนะสิ การได้พบกับเครื่องที่ติดตั้ง Zero System มีอิทธิพลต่อประวัติศาสตร์ After Colony อย่างใหญ่หลวงเลยZero System อย่างเงี้ยเลย งงเลย Zero System อะไรเอ่ย เอาเลยครับ เฮ้ยโอ้โหมืดว่ะด่านนี้ มาแบบว่า ครึมๆเลย ครึมๆ โอ้โหเท่เหมือนกันนะตัวใดศัตรู ของฉันอยู่ที่ไหนเฮ้ย พี่เดือดจังอะ มิสเตอร์มูชะไม่นึกว่าเจ้าจะเข้าร่วมศึกครั้งนี้ด้วย มันพูดเหมือนเดิมตลอดเลยมันไม่มีบทพูดอื่นเลยโอ้โหพูดด้วยกันดิเรียกท่าน command มาด้วยแล้วรีบไปออกรบกันดีกว่า พูดเหมือนเดิมเลยโอ้โหมืดมาก พระเจ้ามืดจัด มืดเกินอ่ะ เดี๋ยวไอตัวนั้นมันตายแล้วเหรอ โดนยิงแล้วกูหุยโหยิง2ทีจะตาย
ゼロシステムの影響だね。確か
คือ ยังไงดีอ่ะไอตัวนี้ผมไปดู stat มันมาดูดีๆแล้วไปเทียบกับตัวอื่นอ่ะ มันโคตรอ่อนเลยว่ะตัวที่ผมเล่นอยู่ <laughs> ตัวมันบางมากครับ ตัวบางมากแบบตีแล้วตายง่าย นะครับแล้วก็ลองเทียบ เอาตัวหลายๆตัวเทียบกับบาบาทอสร่าง6อ่ะคือตอนนี้ใครกดบาบาทอสมา คือ เกมมันจะเล่นง่ายไปเลยนะ เพราะว่า stat เขามาโหดจัดๆเลยครับบาบาทอสร่าง6เอาเรื่องเลย นะครับแต่ตอนนี้มืดจัดๆ
自分自身の未来をパイロットに見せ
โอเคผม สังเกตตัวเองว่าผมไม่ค่อยใช้เคาน์เตอร์สักเท่าไหร่ทั้งที่มันมีการกดเคาน์เตอร์ว่าผมไม่ได้ใช้เลยนะครับ
それは神の概念そのものじゃなくて。
มีกดเคาน์เตอร์มีการบล็อกป้องกันแต่ผมไม่กดเลยนี่กดบ้างนะครับ โอ้โหผมจะตายแล้วว่ะแรงมากครับ
キングダムにはいなかったけど。
วิ่งโอ้โหนี่ฮิวแล้วนะ โอ้ผม มองไม่เห็นหรอทุกคน ถ้าผมมองไม่เห็นแล้วคนดูจะเห็นหรอวะ โดยเฉพาะคนดูที่ดูในโทรศัพท์เนี่ย มันดูค่อนข้างยากนะโห ทำเกมเวอร์ชันขอให้ map ที่มันเป็นมืดๆเนี่ยมีแค่นี้พอนะครับ ค่อนข้างแล้วแบบ ตัวละครมันเดินมาติดกับหน้าจอนะครับมองยากจัดๆโหแล้วฟันไม่โดนนะติดคือ <laughs> ฟันเข้าไป ฟันเข้าไป
俺に何を見せたい。
ตายครับไป โอ้ผมจะตายเหมือนกันด้วย
ダメだダメだ、黙れエピオ。
อันนี้นะผมจะใช้ปลาดัชนีบ้าง โชว์
心力で書いてるけど、
แตก โอเคฟันรัวไป แตก
最後まで持たない。
แตกครับต่อเลย ถ้าผม hyper น้อย sorry ด้วยผมเพิ่งตื่น <laughs> เพิ่งตื่นแล้วมันแบบว่าซึมๆอ่ะแล้วมารีบมาอัดนะครับฟันไป
気にするな。行くぞ。
เอาละครับเราจะไปตรง mark สีเหลืองนะครับโหเดี๋ยวเคลียร์ตัวข้างบนก่อน ฟันมันเลยฮะ เอาลงมาแล้วตัวข้างบน ผมจะตายอีกแล้วว่ะมันบางมากเลยว่ะ สงสัยต้องเปลี่ยนหุ่นเล่นหุยตายว่ะ ผมถอยทับก่อนนะ ถอยตัวเองออกมาก่อน ผมจะตายครับบางมากครับตัวนี้บางจริงๆดีนะผมเอาเพื่อนร่วมทีมมาเป็นตัวแท้งตัวหนึ่งอะ จัดทีมมาแบบสมดุลตอนนี้คือในทีมผมมีครบทุกตำแหน่งนะครับ มี All-rounder มี Attacker มันใช่มันเรียก Attacker บอกผมจำไม่ได้ <laughs> คือมีตัวแดงตัวฟ้าตัวเขียวครบ ผมเป็นตัวเขียวนะเป็นสายยิงนะครับ โหยังไม่ทันได้เจอบอสเลยผมใช้ยาจะหมดแล้วครับ เดี๋ยวอ๋อนั่นคือพวกเราผมก็ไปเลงมันตั้งนานโฉย
戦術レベルクリア。
ระดับยุทธวิถีเคลียร์ย้ายไปที่ระดับกลยุทธ์ ทำไมพระเอกคนนี้มาดูซีเรียสจังวะ นะเดี๋ยวมึงเจอการล็อตกูรั่วจัดเลย วิงซีโร่เลยระดับการต่อสู้ยืนยันเป้าหมาย เริ่มต้นการกำจัด ผมชอบอ่านคำกันดั้มเหรอรุ่นใหม่งั้นเหรอ จะท้าดวลกับวิงซีโร่เครื่องนี้งั้นเหรอ เอาวะผมต้องสู้กับวิงซีโร่วะแล้วผมก็มี med kit หรือว่า healing แค่2อันเองฮีโร่ยุย เซ็ก เอาแล้วบวกแล้วครับอันนี้เป็นโว้โหเปิดก่อนเลยเปิดก่อนได้เปรียบ ulti ก่อนเลยแล้วกันนะครับผม อย่าดอง ulti นะฮะให้ใช้ไปเลย ulti มันจะได้ reset นะครับ
ガンダムエピオン。
ฟันไป
戦いが
ตอนนี้ผมจะ
時代のターニング
ยิงจากด้านนอกก่อนนะครับ
小隊長。
เพราะว่า ตัวเราบางนะครับเราเข้าไปตีแล้วตายเลยกู มาหนึ่งอ๋อซ่อมแซมฉุกเฉินได้ย่าลุกขึ้นมาแล้วว้าว
未来を予測するものじゃないの？
โอ้ย มันแรงว่ะเอ้ยทุกคนใครซื้อเกมนี้มาแล้วเล่นแล้วเจอโดนยิง2ทีตายแบบผมบ้างวะ ผมว่าผมฮิวต่ออีกอันหนึ่งเลยดีกว่า มันไม่ไหวอะ ฟันไป ยิงไปผมจะเล่นระยะไกลนะครับ จังหวะนี้แหละไปเลยโอ้โหไม่โดนว่ะ
お前はどうする？
โกงไว้ตัวเนี้ยไอ้วิงเนี่ย แล้วตอนนี้คือผมไม่มีนี่แล้วด้วยดิ
干渉し合ってる。
ไม่มี ยาฮิวแล้ว ไม่มี med kit ต้องฟันระยะไกลไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ปาลสนี เงวว้าวมันใช้ยากจริงไงปาลสนีเนี่ย เฮ้ย combo แล้ว
射程内。
เอ้า mana ดันหมดซะงั้นโอ้โห ชีวิต เกรด energy มันหมดซะก่อนครับอดเลย อด combo สวยๆให้ท่านผู้ชมดูกันเลย จังหวะนี้เอาละไปเลยปาลสนี โอ้โหผมจะตายเยอะ <laughs> ปิดฉากไปได้ครับโอ้โหดีนะผมมีไอ้ ยาฮิลเหลือ โดนฟันล้มลงไปแล้วชุบตัวเองขึ้นมาได้อยู่นะครับ โอ้เป็นครั้งแรกเลยที่โดนฟันเดี้ยงไม่ใช่ฟันเดี้ยงโดนยิงเดี้ยงไปนะครับผม
機能
เดี๋ยวเราไปวิ่งหาก่อนมันจะมีกล่องพวก
の方も
คอนเทนเนอร์
大丈夫だよ、小隊長さん、猪姉さん。
ไม่มีป่ะ
私たちの完璧な勝利だよ。この後のことは
<laughs> เดี๋ยวก่อน ไม่มีป่ะ
選ばれた2人に任せよう。
ไม่มีอะไรเก็บเลยเฮ้ยอยู่นู่น
これで2人のガンダムが
ทุกอย่างคือสิ่งสำคัญไปเก็บมาเรียบร้อยครับได้ capital เพิ่มสีทองทองนี่คือ capital โอเคตอนนี้เสร็จสมบูรณ์ครับ เมื่อกี้ที่มันเป็นในเรื่องผมไม่ได้อ่านเลย นะฮะ ไปกดไปกดไป ภารกิจเสร็จสิ้น เท่านี้ก็แก้ไขภารกิจผันผวนทั้งหมดและบันทึกภารกิจใหม่เรียบร้อยแล้วของ Directory นี่ใช่ไหม เอ้ารีบไปชั้นต่อไปกันได้ละ คือว่าขอบเขตอำนาจของฉันดูเหมือนจะเข้าถึง Directory ต่อไปไม่ได้ คงต้องให้คุณพี่ยูโน่กับฮาโร่คุงช่วย เพราะฉะนั้นติดตั้งโปรแกรมทำลายกำแพงป้องกัน G Demolition อ่ะแค่นี้เหรอ อ๋อ มันติดตั้งอยู่ ก็ว่าอะไร นึกว่าเกมค้างเมื่อกี้นี้ ทำลายให้หมดลุยมันเลยฮาโร่ทำตามอำเภอใจอีกแล้วนะ เธอใส่อะไรเข้าไปกันแน่ ฉันไม่ได้มีอำนาจในการยกเลิกกำแพงป้องกันหรือ firewall แต่ตอนนี้ป้อนข้อมูลที่จำเป็นให้ฮาโร่คุงไปแล้ว ที่เหลือแต่คุณพี่ยูโน่ช่วยสร้างโปรแกรมทำลายกำแพงป้องกันก็เรียบร้อย ขนาดมาที่นี่แบบนี้ฉันยังต้องทำตัวเหมือนแครกเกอร์อีกเหรอ แครกเกอร์ ขนม
これでいいと
น่าจะใช้ได้แล้วนะ ว่าไงฮาโร่ โปรแกรมเป็นปกติ พอสักทีเถอะซากุระโอ้โหโดนเยอะ Excellent สมกับเป็นคุณพี่ยูโน่ เอ้า ลองรันโปรแกรมทำลายกำแพงป้องกันกันเลย เดี๋ยวกันนะ part ที่แล้วไอตัวนี้มันก็โดนเล่นเนื้อโดน <laughs> อิซากุระ ลง โปรแกรม bug ใส่เข้าไป part นี้มันโดนอีกอะ G Demolition Start โอ้โห เหตุฉุกเฉินยูโน่อันตราย สีแดงเข้มเกิดอะไรขึ้น อะไร Alien Stable ถูกบุกรุก ไม่สิ ถูกส่งมาที่ field อื่นเลย มีเสียงดัง ขอต้อนรับเหล่า lady และคุณนักบินผู้ขับไล่กันดั้มลาเทรีย นายคือเฮอร์เบสเมอร์คิวรีสินะ เจ้าแว่นนั่นเป็นใคร กันดั้มของนายก็เท่ดีนะ กูจำมึงได้ กูจำมึงได้ เป็นเกียรติจริงๆที่จำฉันได้ คุณหัวหน้า ฝีมือขับหุ่นของนายไม่เลวเลย ฉันจะจำเอาไว้โดยเฉพาะเรื่องการใช้ boost อย่าพูดเองเออเองดิ นายทำอะไรกับฐานทัพนี้กันแน่ ฉันตรวจพบการเข้าถึงที่ไม่ถูกต้องเลยเรียกมาที่ Garbage Space อะ Garbage Collection ย้ายข้อมูลของสถานที่นี้ไปยังพื้นที่เก็บข้อมูลที่ไม่ใช้งาน ตอน Sank Kingdom ก็ทีหนึ่งแล้วนายเป็นใครรู้เรื่องอะไรบ้าง ฉันไม่มีอำนาจในการตอบคำถามนั้น สรุปคือรู้แค่ว่าเป็นศัตรูของพวกเรา โอ้ เธอคือพวกฉันคือศัตรู ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆก็ดีอะดิ จากนี้ฉันจะลบฐานทัพโปรแกรมซ่อนเร้นนั่นซะ ณ จุดนี้ถ้าจะเรียกฉันว่าศัตรูก็คงถูกแล้ว จงดูซะพลังของกันดั้มลาเทรียที่อัปเดตแล้ว เฮ้ยมันไปอัพหุ่นมาวะ
何もわからない
ใครจะยอมให้ลบทั้งที่ยังไม่รู้อะไรกันเล่า หัวหน้าฝากเรื่องสู้ด้วย กูสินะ ได้เลย เดี๋ยวจัดให้น้อง เอาล่ะ โอเค ตอนนี้เราต้องไปฝืนเล่นก่อนวะ ผมเล่นมาผมรู้สึกได้แล้วว่า โจโฉเนี่ยเปราะบางเกินไปที่จะนำไปเล่น ไต่เขาเรียกว่าอะไรเนื้อเรื่อง gundam อาเทรียอัปเดตเสร็จสิ้น เฮอร์เมสเมอร์คิวรี่มาแล้ว อายาโคตรเท่ มันเป็นสีม่วงเหรอวะหรือมันเป็นสีขาวแล้วมันสะท้อนโอเคโอเคมันสะท้อนแสง มิสเตอร์มูชะไม่รู้ว่าเจ้าจะเข้าร่วมด้วยผมไม่อ่านแล้วแม่งซ้ำ ข้ามเลยได้ไหม ข้ามไม่ได้ ข้ามได้ข้ามได้ โอ้โหลายตาจะจัดเอาละเราต้องเล่นจากข้างนอก โดนแล้ว
答えてもらうわ。
น่าจะมีบอกนะเหมือนพวก
私や小隊長
เกม gundam ที่ผมเคยเล่นใน PlayStation นะครับเวลาจะถูกโจมตีมันจะมีลูกศรบอกว่าเฮ้ยเรากำลังถูกโจมตีอยู่นะอะไรเงี้ย มันจะขึ้น เว้ยผมจะตายแล้วว่ะ
この空間を組んだってことは、
โอเคฮิวทัน
あなたもまたプログラマーなんでしょ。私たちより前に
มันถอย
人格が実
ถ้ามันถอยจอออกมาได้นิดนึงจะดีมากเลยนะเฮ้ยมันล้ม
あなた以外は
มันเบรกแตกก็จังหวะนี้แหละงัดมันขึ้นไปเลยเราคอมโบได้
権限に制約がある。
สวย สวยสวย
この世界
โอ้โหผมวืดไปนิดนึงเดี๋ยวก่อน
どう？
โดนแล้ว โอ้ โอ้จะตายหนีก่อนครับ ถ้ากาดมันแตกแล้วก็ เราก็จะ เข้าไปคอมโบมันได้ กาดมันกำลังจะแตกครับกาดมันกำลังจะแตกกาดมันจะแตกก็กาดมันกูจะแตกก่อนมาแล้วตอนนี้
サンクキング
กาดมันแตกแล้วจังหวะนี้แหละ ฮึบงัดมันขึ้นไปแต่ว่ามานาหมดชิปหายแล้วกูล้ม ไม่ <laughs> เป็นไรเราจะลุกขึ้นมา ต่อเลยครับ ไม่ต้องสนใจอะไรจังหวะนี้ซัดมันไปก่อน
したミッションのデータじゃない。
เอาละถอยไปก่อน boost จะหมดนะครับจริงๆเราต้องควรดู boost ตัวเองด้วยจะเข้าไป combo เขาอย่างเดียวมันไม่ได้ไง
そりゃ少しはあるけど。
เอาละผมจะ ulti แล้วนะแต่เดี๋ยวผมรอมันกาดแตกก่อน แล้วผม ulti ผมอยากรู้ว่าระหว่างที่ ulti ตอนที่มันมีการ์ดกับมันไม่มีการ์ด อันไหนมันจะแรงกว่า ดูจากทรงแล้วการ์ดมันกำลังจะฟื้นเราต้องรีบซ้ำซ้ำซ้ำแล้วจังหวะนี้ ulti ได้เลย เอาละยิงเข้าไปตูมปานสายฟ้า โอกาสมัน reset พอดีเลย แย่จัด แล้วผมจะล่วงอย่างเงี้ยเดี๋ยว ขออนุญาตครับเจ้านาย healing เฮ้ยเพื่อนใช้ ultimate เพื่อนใช้ ultimate ผมต้องซ้ำช่วยเพื่อนซ้ำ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  จะตายแล้วทีเดียว แตก เฮ้ยโอ้โหหมดก่อนไม่ไรปิดด้วยปานอัศนีเรียบร้อยครับ ต่อกรกับฉันได้ถึงขนาดนี้ฝีมือเยี่ยมจริงๆคุณหัวหน้า แน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าลาเทียเนี่ย ร้อง เลดี้ยูโน่แผนการของเจ้านั่นสิ่งที่ฉันพูดจะได้ลืมเชียวล่ะ ตายซะ ลักษณะนี้ตายแน่นอน เรียบร้อยครับผม
まだ聞きたいことが。
เดี๋ยวก่อนฉันยังถามไม่หมดคุณพี่ยูโน่เรื่องเจ้านั่นเอาไว้ก่อนเถอะ
ガベージスペ ースが崩壊
Garbage Space จะถล่มแล้วเราต้องออกจาก Garbage Space นี้นะครับ
さん が組み直したプログラムをもとにして
เราใช้โปรแกรมของคุณพี่ยูโน่
セキュリティウォールを
อะไรเจาะกำแพงรักษาความปลอดภัยออกไป
彼が何者で
อันนี้เก็บได้ไหมไอ้สีเขียวนี่มันคืออะไรวะเนี่ย นึกว่า item ปะโถ โอเค ก็เสร็จที่เรียบร้อยครับตานี้ก็ล่วงแตกไปอีกหนึ่งครั้งจนได้นะครับโอ้ยไม่ไหวจริงเล่นยากอะครับคือเกมมันไม่ได้เล่นยากนะตัวมันเล่นยากตัวเนี้ยตัวโจโฉมันบางเกินนะครับผมกดบาบาทอสมาเรื่องมันอาจจะง่ายกว่านี้ก็ได้นะฮะ โอเคตอนนี้เราจะได้ปลดล็อกจิม sniper นะครับ ซึ่งก็คง ไม่ได้เล่นเดี๋ยวอาจจะเล่นแต่ผมชอบ sniper มันเท่อยู่แต่ว่าเล่นหลังจากที่ผม เล่นตัวหลักเสร็จหมดแล้ว <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวทำคลิปแยกให้นะฮะเอาตัวแบบพวก ตัว no name ไปเล่นครับระบุ
次のディレク トリの特定ができた。
directory ถัดไปได้แล้วไปแล้วนะคุณโรด้าคุณพี่ยูโน่ได้เลย
小隊長さん、姉さん、うん、
ต้องหาอะไรจับไว้ไหมไม่จำเป็นหรอกมันเป็นการย้ายข้อมูลเนี่ยแต่ถ้าทำแล้วสบายใจก็ทำไปเถอะความเจ็บป่วยมาจากจิตใจยูโน่ความเจ็บปวดมาจากจิตใจพูดจากำกวมชะมัดพวกเธอเป็น
いいだけど必要ないけど気持ち的に。すぎるのよ。
AI นะ
そう、
ใช่พวกเขาเป็น AI แต่เฮอร์เบส
彼らはAI。でも
เมอร์คิวรีจะใช่หรือเปล่าไอ้นั่นน่ะล่ะไอ้นั่นลักษณะมันเป็นคนเลยนะ
ハーメス・マーキュリー。
โอเคเมื่อกี้เราจบ Directory ที่1ไปแล้วครับตอนนี้เป็น Directory ที่2นะฮะ ก็จะเป็นในเรื่องของ Freedom เอาละ
イリオンステーブル、全データの
Alien Stable ย้ายข้อมูลทั้งหมดเสร็จสิ้นพูดให้เข้าใจง่ายๆคือลงมาอีกหนึ่งชั้นได้สำเร็จนั่นแหละ
完了。わかりやすく言うと、一回下に降りたってこと。ハーメス・マーキュリーがアドレスの追跡とかされてない？
Hermes Mercury ไม่ได้แกะรอยตาม
下手したら身動きが取れなく。
address มาใช่ไหมในกรณีเลวร้ายเราอาจจะเคลื่อนไหวไม่ได้เลย
ブレイクミッション発生。
ภารกิจผันผวน
ブレイク。菅原先輩、
สมกับเป็นรุ่นพี่ฮาโร่รีบลงมือเลยสิ
早速働いてくれるね。その前に
เอาเรื่องเจ้าแว่นน่าสงสัยนั่นก่อน
実際に戦ってみて。
ได้ลองสู้กันจริงๆแล้วหัวหน้าคิดว่ายังไงบ้างก็เจ้านั่นเป็นโปรแกรมเมอร์จริงๆอ่ะเขาพูดถึง Zero System กับ A-Hub ด้วยนี่มีตอนนึงเขาท่าทางแปลกๆด้วยนี่ เอาอันที่3แล้วกัน
攻撃で傷を負
ไม่น่าจะเป็นเพราะโดนโจมตีจนบาดเจ็บนะท่าทางเหมือนอยากจะบอกอะไรกับพวกเรามากกว่าหรือเปล่าทั้งที่เอาแต่ยืนการว่าไม่มีอำนาจตอบคำถามมันแปลกๆนะใช่
という感じじゃなかった。何か権限はないの一点張りだったのに。彼には不可解っぽいの。
เขาเป็นจุดที่พวกเราไม่เข้าใจเยอะแยะไปหมดอะ
その上で聞くけど、
ทีนี้ฉันถามหน่อยซากุระเธออยู่ฝั่งไหนกันแน่
さくら、あなたは一体
สงสัยกันเองแล้วงึง
どちら側なの？ユノ姉さん？
เอาแล้ว
あくまで私は味方のつもりだよ。
ไม่ว่ายังไงฉันก็เป็นพวกเดียวกันนะจะเอายังไงต่อคุณพี่ยูโน่คุณหัวหน้าจะเชื่อฉันแล้วก็แก้ไข
これからどうする？ユノ姉さん、小隊長さん。
ความผันผวนต่อไปหรือจะตรวจสอบเรื่องเฮอร์เบสและเจ้านั่น
私を信用して、ハーメスのやつっていう方を調べるか。
ฉันเอายังไงก็ได้นะเดี๋ยว
私はどっちでもいいし、
ช่วยทั้งคู่เลยเพราะฉันเกิดมาเพื่อการนี้นี่แหละเอาไงดีวะเราจะแก้ไขความผันผวนต่อถึงจะบอกให้ตรวจสอบแต่เราไม่มีวิธีตรวจสอบนี่ให้เป็นหน้าที่ยูโน่แล้วกันฉันเชื่อใจเธอเอาแล้วเราเป็น
協力するよ。
คนเลือกสินะก็แก้ไขต่อไปเลยไม่ต้องสงสัยอะไรถึงจะบอกให้ตรวจสอบแต่เราก็ไม่มีวิธี ให้เป็นหน้าที่ยูโน่แล้วกันฉันเชื่อใจเธอเราส่งแบบว่า ส่งขี้ให้ยูโน่ไปหัวหน้าพอเจอเรื่องลำบากก็โยนได้ <laughs> เห็นไหมเฮ้ยมันรู้ด้วยว่าเราโยนได้มันว่ะ แปลว่าคุณหัวหน้าเชื่อใจคุณพี่ยูโน่มากๆไงล่ะอยากให้เชื่อใจฉันแบบนั้นบ้างจัง ซากุระไม่ใช่คนเลวเชื่อเขาเถอะยูโน่ หัวหน้าก็เชื่อด้วยสิหัวหน้า เอาว่ะ ฮัลโหลคุงไม่สิรุ่นพี่ฮัลโหลความรู้สึกของ AI ด้วยกันงั้นสิเนี่ยอ้าวคุณรุ่นน้องซากุระอธิบายสถานการณ์มาสิเปลี่ยน Directory แล้วมันต่างจากเดิมยังไง
やるべきことは
เรื่องที่ต้องทำก็ไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่แต่จะมีประวัติศาสตร์ออกมาเพิ่มความผันผวนที่รุนแรงก็คงมีมากขึ้นเมื่อกี้ฮาโลคุงค้นหาภารกิจผันผวนแล้วปรากฏว่าเจอพร้อมกันตั้ง3ภารกิจเลยภารกิจผันผวนหลายอันเหรอเป็นภารกิจแบบไหนเหรอแล้วต้องแก้ไขยังไง
落ち着いて。
ใจเย็นก่อนคุณพี่ยูโน่เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังตามลำดับย้ายที่กันก่อนไหม ใช่ย้ายที่กันก่อน เอาละเราพบภารกิจผันผวน ใน Directory นี้3ภารกิจนะเป็นภารกิจนอกศักราชอวกาศ2ภารกิจที่ว่านอกจากศักราชอวกาศคือแบบเดียวกับพวกยุคหลังหายนะหรือ After Colony เลย
そういうこと。
ใช่เลยเป็นประวัติศาสตร์ Cosmic Era กับคริสต์ศักราช ส่วนที่เหลืออีกอันคือศักราชอวกาศ
ハロ君が検知してくれたのは
ที่ฮาโลคุงตรวจพบก็มีเท่านี้แหละจะเลือกภารกิจไหนก็ได้นะ เยี่ยมอันแรกคือประวัติศาสตร์ Cosmic Era ไปช่วยเหลือ Archangel ยานจู่โจมเกาะพิเศษที่ฐานทัพอลาสก้า อันที่2คือประวัติศาสตร์คริสต์ศักราช 2300 ไปช่วย อะไรอะปโตเลไมออส2หรือโตเลมียานแม่ของ Celestial Being ที่รอดจากฉุกเฉินใช่ไหมที่ลงจอดฉุกเฉินใช่ไหมโหรอดจากกูอ่านภาษาไทยอันที่3คือศักราชอวกาศอนาคตในอีก1เดือนข้างหน้าของพวกเราไปเข้าร่วมแนวรบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และบุกฐานทัพของกำลังอาณาจักรซิออน ยูโน่ถูกต้องยูโน่ความจำดี
犬姉さん。
คุณพี่ยูโน่เรียนประวัติศาสตร์เหนื่อยเหนื่อยหน่อยนะเอาล่ะเรากลับไปที่หอบังคับการเรือและติดตั้งรายละเอียดให้ฮาโลคุงกันดีกว่า
ハロ先輩。
รุ่นพี่ฮาโลพร้อมหรือยังจะป้อนรหัสผ่านของภารกิจแล้วนะ ฮาโลจะไม่หนีไปซ่อนอะไรทั้งนั้น
君が
เธอคือ gundam วัด อย่าบอกนะ ฮาโลมันกลายเป็น gundam อ่ะเอา โดนติดตั้งข้อมูลปริศนาอีกแล้ว ตอนจบจะเป็นยังไงมั่งเนี่ยฮาโลฉันอ๋อโดนอีกลงทะเบียนภารกิจผันผวนเสร็จสิ้นหัวหน้าเลือกเลยหัวหน้าเอาล่ะผมจะได้เลือกแล้วจริงๆเลย เอาละปลดล็อกภารกิจใหม่แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเข้าภารกิจเลยดีกว่าเราเข้าภารกิจเลยแล้วเรามาอัพหน้าภารกิจได้ไงเป็นภาคซีดนะครับผมมันบอกให้เราเลือกได้อ๋อมี A B C เนี่ยเราเลือกได้เลยนี่หว่าโอเคเราจะไปภาคไหนก่อนดี ผมขออนุญาตภาคซีดก่อนแล้วกันนะครับโอเคกดเข้าไป ตั้งค่า MS Mobile Suit ขออัปเกรดหน่อยเว้ยผมคืนระยะประชิดมาได้ไหมไปใส่ HP ได้ไหม เข้าท่าเหมือนกันเว้ยโจมตีระยะประชิดเอาออกไปก่อนแล้วกันโอเคเรามาใส่เป็น HP เรียบร้อยครับตอนนี้ก็โจมตียิงนะครับพลังในการยิงอยู่ที่310นะครับโจมตีระยะประชิด129 boost 155ครับ SP 336 ตอนแรกอ่ะจะอัพเป็นพวก damage ล้วนๆแต่ทีคิดไปคิดมาตัวเรามันเปราะบางเว้ยฉะนั้นอัพเลือดก็คือดีมากนั่นเองโอเคประมาณนี้ตอนนั้นเราก็จะไปลุยกันเลยแล้วทีนี้ผมอยากรู้ว่าไอ้พวก Wingman เนี่ยครับมันต้องอัปเกรดให้เขาด้วยหรือเปล่าน่าจะอย่างนั้นเนาะเพื่อที่จะให้เขาเก่งขึ้นด้วยหรือเปล่านะครับอันนี้ไม่แน่ใจโอเคยังไงก็เราก็เล่นอัพตัวหลักของเราไปก่อนในส่วนของตัว Wingman เนี่ยผมว่าหลักๆแล้วเขามารับส้นเท้าให้เรามากกว่านะครับเพราะฉะนั้นแค่นี้ก่อนโอเคไปลุยกันเลยกับในเรื่องของ Gundam Seed เปิดในเรื่องของ Gundam Seed มาแล้วที่นี่เหรอฐานทัพ阿拉สกากลายเป็นสมรภูมิไปแล้ว ถ้าผมอ่านผิดใน story นะครับนี่ไง ไซคลอป ทำไมเยอะขนาดนี้โหเยอะจริงเต็มไปหมดเลย มิสเตอร์มูชาโอเคไม่ดูแล้วผมจะข้ามแล้ว มันพูดเหมือนเดิมเป๊ะ เอาละผมจะไม่ได้อ่านแล้วนะครับผมจะโฟกัสการเล่นเกม ตอนนี้ โชะออกกด B กด B <laughs> เดี๋ยวไว้ฟันคุณพระ ถ้าสิ่งที่ทหารดัดแปลงทำได้ มีแค่ต่อสู้แล้วก็ มัน Double O ไม่ใช่เหรอผมเข้าในเรื่องซีดมาไม่ใช่เหรอ มันไม่อยู่ใน Double O ไม่ใช่เหรอ ผันผวนนะผันผวน เอาละลุยก่อนเลย ซิมาเน่ ฟัน หลบ ฟัน ฟัน ไป ไป มีปะมีหลบ ฟัน ฟันแตกกระเจิงเอาละลุยตีตีงัดโหเราตีเบาเลยเพราะว่าเราไปอัพเลือดมาครับ เราก็จะตีธรรมดาเบาแล้วนะตอนนี้ เอ้ยโอ้โหมาน้ำหมด อันหนึ่ง ไอ้หนุ่มเอาไปปานสนี ชิบหายแล้วไอ้ท่าปานสนีมันเบาลงไปด้วยงานเข้า งานเข้า งานเข้า เออเออ ไอ้หำไอ้หำไอ้หำแตก ตัวไหนก็ดีตัวนั้น เฮ้ย ฟัน เรียบร้อยตาย ฟันฟันโอเคดองกี้ ไปต่อครับ ตามลูกศรสี่เหลี่ยมไปเลยแล้วก็กด B ใส่เปิดตู โอเคลุยฟันเข้าไป แล้วก็ฟันแล้วก็บิน มันต้องฟันแล้วก็บินทิ้งฟันแล้วบินทิ้งทิ้งระยะออกมาเรื่อยๆนะครับเพื่อที่ให้ตัวเองไม่โดนโจมตีมาก เอาละเราจะโดนฟันอีกแล้ว โอเคบล็อกได้บล็อกได้เมื่อกี้ แหมเอาเรื่องเหมือนกันเว้ย โอ้กระสุนหมดอีกแล้ว มันเรียกว่ากระสุนละ เอาละฟันไปเรื่อยๆ ถือว่าฟันแรงอยู่แต่ขอฮิวนิดนึงครับ ไม่ฮิวละ เพราะนึกขึ้นได้ว่า ระหว่างทางเรา อาจจะเก็บเลือดได้ก็ได้นะครับมันจะมี drop อยู่บ้างโอเคเดี๋ยวเราถ้าเราเจอบอสเราค่อยฮิวดีกว่า โอเคเปิดประตูเลย เปิดแล้วครับ อ้าวเปิดยังอ๋อประตูนี้โอ้โหผมแล้วก็เปิดประตูขวา ผมมองไอ้กำแพงเป็นประตูไปแล้วเมื่อกี้นี้นะครับ โอเคเปิดต่อเลยเหรอ แล้วไอ้ปุ่มเปิดประตูมันคือปุ่มพุ่ง เมื่ <laughs> อกี้มันก็เลยพุ่งเอง เซ็ง วู้ฮู้งัดไปมันไม่ขึ้นว่ะ เอาละ ท่าโคงสว่างมันเท่ว่ะ เนี่ยเท่ปะ ผมชอบนะ ตีไป เฮ้ย ยิงสวย ผมเริ่มนี่ว่ะเริ่มติดเข้าไปตีใกล้ว่ะ <laughs> เริ่มกลับไปติดเข้าไปตีใกล้แล้วเซ็ง หรือผมอาจจะเหมาะกันเล่นกันดั้มบาบาทอสสายบู๊แบบเข้าไปแทง แจ่มๆเลย เอาละตายสนีนี่มันไม่ลงไปให้เว้ยมันก็จะปั่นอยู่ข้างบนน่ะไอ้ท่าปานสนีท่าเนี้ย ฟันไป เฮ้ยใครระเบิดอ่ะเพื่อนเราอ่ะ อ๋อไม่ใช่ศัตรู ผมนึกว่าเพื่อนร้องโอ้โดนกระทืบแตกกัปตันถอนกำลังด่วน โดนกระทืบยับเลยครับเรียบร้อยแล้วโดนยิง ต่อให้บุกจาก ปอด บาโลได้เฮียอันเฮียอะไรของกูเนี่ยบาโดรโอ้โห ผมลิ้นพันกันเลยว่ะนี่คือบอสเหรอครับ โอ้มีบอสให้เล่นด้วยเหรอ เอาอันติเลย เฮ้ยอย่าขึ้นไปก่อนนะขอร้อง เดี๋ยวว้าว ว่ะ ไม่น่ารีบเลยออกไปได้ปะครับอ๋อออกไปได้จมน้ำตายปะเนี่ยโอเคได้อยู่ โหยเมื่อกี้ถ้ารู้อย่างงี้ผมจะได้ออกใช้อันติข้างนอกผมนึกว่าจมน้ำตายจุดนี้เหรอ หน่วยย่อย8ลุยเลย โหตกใจหมดนึกว่า X มาแล้วถ้า X มาแล้วผมปลดล็อกกันดั้ม X ก็คือ จบเลยนะ ผมเล่นแต่กันดั้ม X กันนะลูกรักผมเลย เอาละ ฝันไปครับตอนนี้ จังหวะนี้แหละ ปานสนี โหแล้วมันโอ้ โห โอ้โห ฮิวเลย ฮิวเลยเพื่อนใช้ ultimate แล้วครับ อ๋อแล้วผมเพิ่งรู้เหมือนมันจะเล่นในเรื่องพร้อมเพื่อนได้ด้วยนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนผมมีใครซื้อเกมนี้กันบ้างแล้วหรือยัง เอาละ ในตอนนี้เรายังไม่รู้อะไรเราก็เล่นคนเดียวก่อนเอ้ยโอ้โห เรามีเพื่อนก็เอาเพื่อนมาเล่นในเรื่องด้วยแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเพื่อนเราเนี่ยจะต้องเล่นในเรื่องมาเท่าเราหรือเปล่าต้องเล่นในเรื่องเท่าๆกันหรือเปล่า ต้องผ่าน นั่นแหละมันถึงจะไปด้วยกันได้ เอาละตอนนี้เราโฟกัสที่เกมของเราก่อนช่างหัวเพื่อนมานะครับ ฟันไปเลย ตอนนี้ฟันไป มันไม่ค่อย cri เลยอยากได้ perk แบบว่าเพิ่ม cri ตัวตีไกลอาจจะเป็นตัวที่โหดจัดๆเอาละ วู้ฮู้ ตอนมันเหวี่ยงทำไมผมไม่บล็อกวะมันมีปุ่มบล็อกเว้ย แล้วคือดูไม่ออกมันจะตีเรา <gasps> บล็อก นี่ไงบล็อกแล้ว เอ้ยบล็อก ถอนกำลังเถอะค่ะมันอันตราย อย่ายอมแพ้นะยังมีหวังอยู่ ผู้หมวดอมตะทำไมพูดแบบนั้นล่ะ ไอ้น่าว้าวกูไม่อยากอ่านเลยประโยคเมื่อกี้ อะไรกันเนี่ยเอาแล้วตาย เพราะว่าผมกดบล็อกอย่างเงี้ยแล้วมันสะท้อน damage กลับไปมันตายเลยเมื่อกี้เลือดมันยังเยอะๆอยู่ไม่ใช่เหรอครับ พูดได้สุดยอดเลยโอกาสมาแล้วนะซากุระ นั่นสินะพวกเราก็ break out กันเถอะใช่ break out เถอะเพราะคลิปมันจะยาวเกินไปแล้วยังไงเหรอโอเคเคลียร์เย้ด่านหนึ่งมันจบเร็วมากอะจบเร็วมากเนื้อเรื่องยังไม่ทันคืบไปไหนเลย โอเคปลดล็อกกันดั้มมา เป็น gundam อะไร จริงๆพัฒนาเสร็จสมบูรณ์กูต้องขึ้นเป็นชื่อกันดั้มมากกว่านะเว้ยมันถึงจะเท่ คืออะไรวะเฮ้ย ปลดอีกตัวหนึ่ง มันคือแบบแปลนอาริออสกันดั้มก็คือยังไม่ได้ปลดนั่นเองครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ part ที่4นะ part ที่3ก็พักไว้เท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกัน part ที่4สำหรับใครที่ดูคลิปจนจบก็ขอบคุณมากครับยังไงก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณทุกการ support สวัสดีครับ